นี่คือบรรยากาศของ นะครับ คิดดี้แลนด์ นะครับดินแดนสนุกสนานสำหรับเด็กๆนะครับโดยเฉพาะน้องผ้าไหมจะชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับนี่คือคิดดี้แลนด์ของบิ๊กซีอัตตะวันนะครับจังหวัด หนองคายนะครับอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยมีเครื่องเล่นมากมายหลายอย่างนะครับ สำหรับทั้งสนุกสนานทั้งความเพลิดเพลินแล้วก็ ประเทืองสติปัญญานะครับทำให้มีการพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการขับรถนี่น้องผ้าไหมจะชื่นชอบเป็นพิเศษเลยโน่นเห็นไหมครับยิ้มแย้มแจ่มใส วันนี้พาพี่หมีมานะครับพี่หมีอยู่ไหนลูก เอาพี่หมีมาด้วยไม่ได้เอาพี่โปมานะครับพี่หมีมาเที่ยวกับพี่ พระน้องผ้าไหมแล้วนะครับ พี่หมีดีใจมากเลย ผ้าไหมดีใจไหมลูก เดี๋ยวขับรถเสร็จเดี๋ยวพ่อจะพาไปกินไอติมต่อนะคะลูกนะ โอเคไหม ได้เลยใช่ไหมคะลูกโอเค ถูกใจเขาแหละครับ คนที่เหนื่อยก็คือพ่อนะครับแต่ว่าเมื่อลูกมีความสุขพ่อก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะครับ